สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับมาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ ร้าน ชายแดน การเกษตร ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทางด้านการเกษตรนะครับ เรียกว่า สุดคุ้มแล้วก็คุณภาพดีที่สุด เป็นราคาทั้งปลีกและส่งสำหรับชายแดน เครื่องมือการเกษตรนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ ที่ เป็นเครื่องมือทางการเกษตร หลายท่านที่สนใจ ราคานั้นย่อมเยาครับสุดคุ้ม แล้วก็ถือว่า ชายแดนอำเภอแม่สายต้องมาแวะซื้อที่นี่ ชายแดนเครื่องมือการเกษตรนะครับ มีทุกอย่างนะครับเครื่องตัดหญ้า เครื่องพ่นหญ้า ทุกอย่าง แม้แต่ เครื่อง ต่างๆ แล้วก็สุดคุ้มนะครับ ที่เรา มีจำหน่ายให้กับหลายๆท่านโทรศัพท์เข้ามานะครับ จัดส่งให้ด้วยนะฮะซึ่งหลายๆท่าน ราคาถูกสุดครับที่นี่ สินค้าของเรานั้น รับประกันด้วยนะครับ ในการซื้อ ซื้อมาแล้วเราก็รับประกันให้ท่าน สินค้าทุกอย่างทุกตัว อันนี้ก็เป็น เครื่องที่หลายๆท่าน มีความจำเป็นนะครับ เราก็มีจำหน่ายให้กับหลายๆท่าน สนใจก็โทรศัพท์เข้ามานะครับ ครับวันนี้ผม Nattakron Klaewkla ไปกันก่อนครับชายแดน เครื่องมือทางการเกษตรนะครับอำเภอแม่สายสวัสดีครับ